ร่างอันสูงใหญ่ล้มลงนั่งพับเพียบสะบัดหน้าเร่าเร่าภายในร้านอาหารเงียบกริบพวกนักเลงอันธพาลพิศวงไปตามกัน ชั้นเชิงมวยของเจ้าหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้ดีเกินคาดมีหนำซ้ำยังใจเย็นไม่มีทีท่าหวาดหวั่นคู่ต่อสู้ของเขาเลย ขุนโจรยิ้มออกมาได้พยักหน้ากระสิงโต ลุกขึ้นมาไอ้สิง กันบอกแล้วนี่วะแกจะต้องเป็นลูกหมาที่เชื่องเชื่องสำหรับกันน่ะอะไร ใจส่อจริงเว้ย โดนเข่าและโดนตีนเขาหน่อยเดียวเท่านั้นก็ทรุดเชียวหรอวะ เหมือนกับพยัคฆ์ร้ายที่ถูกปืนบาดเจ็บสาหัสในตาของสิงโตแทบจะถลนออกมานอกเบ้าเขารวบรวมกำลังพุดลุกขึ้นยืน ท้าโถมเข้าประจันบานกับเสือดำอีก ชายชราชื่อช่วงยืนมองดูเสือดำด้วยความรักใคร่พอใจ ขุนโจรปิดป้องหมัดของสิงโตไว้ได้ แต่อย่างไรก็ตามหมัดอันหนักแน่นแม่นยำของจอมนักเลงก็ผ่านแนวต้านทานถูกหน้าเสือดำได้ครั้งหนึ่ง ขุนโจรเซแซดแซดไปตามหมัดชนโต๊ะเก้าอี้ล้มระเนระนาดพวกอันธพาลส่งเสียงเฮฮาขึ้นมา เสียงร้องตะโกนหนุนสิงโตดังแซดไปหมด จอมนักเลงบุกทะลวงเข้าไปเท้าขวาของเขาที่เตะเสือดำนั้นแรงมากท่อนแขนซ้ายของเสือดำบวมปูดขึ้นทันที ถ้าหากว่ามันถูกหน้าเสือดำแล้วล่ะก็การต่อสู้ก็จะต้องปิดฉากลงด้วยชัยชนะของสิงโต เสือดำเป็นฝ่ายถอยฉะพยายามออมกำลังไว้ยับซ้ายของขุนโจรทำให้ปากและจมูกสิงโตแตกเป็นแผล หมัดยับเป็นหมัดที่ยั่วโทโสที่สุด มันพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วราวกับลิ้นงูเห่าและก็พุ่งออกไปอีกหลายต่อหลายครั้ง ครั้งหนึ่งจอมนักเลงสวิงขวาเต็มเหนียวเสือดำสะอึกตัวเข้าไปพร้อมกับยกแขนซ้ายขึ้นและใช้กำลังแขนจากข้อศอกถึงข้อมือกระแทกโคนต้นแขนขวาของสิงโตไว้มันทำให้สิงโตเจ็บปวดรวดร้าวอย่างที่สุด วิธีแก้หมัดสวิงของเสือดำเป็นกลยุทธ์ที่แนบเนียนของศิลปะแห่งกีฬามวยไทย สิงโตมานะกัดฟันบุกเข้ามาอีกขุนโจรยกเท้าขวาถีบหน้าท้องคู่ต่อสู้เอาไว้พอได้ช่องก็กระโจนเข้าไปประเคนด้วยศอกคู่จามลงกลางกระบาลสิงโตดังสนั่นแล้วก็ถอยออกมาคราวนี้สิงโตสู้อย่างบ้าเลือดหน้าซีกซ้ายถูกคมศอกเป็นบาดแผลมีเลือดไหลทะลักออกมาทันที เขารุกประชิดติดพันขุนโจรรวมมาทั้งสองข้างไปที่ใบหน้าและลำตัวของเสือดำแต่ความโมโหทำให้สิงโตเปิดช่องว่าง ดังนั้นเสือดำก็ลั่นหมัดขวาเต็มเหนียวกระแทกถูกปลายคางสิงโตดังเหมือนทุบมะพร้าว สิงโตตัวนี้ไม่ใช่สิงโตเหล็กเขาทรุดหวบลงทันทีพยายามงงเงลุกนั่งและล้มลงไปอีก ขุนโจรปราดเข้าไปนั่งคุกข้างคู่ต่อสู้ของเขาจับตัวให้สิงโตนอนหงายประคองช้อนศีรษะขึ้นดึงผ้าเช็ดหน้าในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตออกมาซับโลหิตที่ปากและจมูกของจอมนักเลงซึ่งอยู่ในวงแขนของเขาและมีทีท่าเหมือนกับจะสิ้นสติเพราะความบอบช้ำด้วยน้ำใจลูกผู้ชายของขุนโจรทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในร้านอาหารตลอดจนพรรคพวกของสิงโตเอง มีความนิยมชมชื่นในตัวเขามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเซ็งแซ่ไม่มีใครคาดหมายว่าจอมนักเลงแห่งกาญจนบุรีผู้มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งทั้งทางการฝีมือและการเงินจะปลาชัยเย่อยับแก่เจ้าหนุ่มแปลกหน้าชั่วเวลาไม่ถึงห้านาทีของการต่อสู้ สิงโตได้สติแล้วเสือดำประคองเขาให้ลุกขึ้นยืนไม่ต้องสงสัยว่าสิงโตจะอับอายขายหน้าสักเพียงใด เขาละอายแทบจะแทรกแผ่นดินหนีและนึกชมเชยน้ำใจของขุนโจร เป็นยังไงบ้างสิงโต กันเสียใจที่กันต้องรุนแรงกับแกเพื่อป้องกันเกียรติของกัน จอมนักเลงฝืนยิ้มยกมือป้ายเลือดที่หน้าผากแล้วยื่นมือให้เสือดำสัมผัส แกเป็นลูกผู้ชายแต่นักเลงคนหนึ่งกันขอนับถือแกไอ้เพื่อนยากเอาละกันยอมแล้วว่าฝีมือของแกเหนือกัน ขุนโจรหัวเราะยกมือตบบ่าคู่ต่อสู้ของเขาแต่ไม่ได้แสดงกิริยาเหยียดหยามผู้แพ้เลย <laughs> พี่ชายไปร่วมโต๊ะกินเหล้ากันเถอะนะ เมื่อเราได้ชกกันพอหอมปากหอมคอได้บาดแผลซึ่งกันและกันแล้วเราควรเป็นมิตรกันดีกว่า ฝีมือของกันไม่ดีกว่าแกหรอกสิงโตแต่การชกกันใครพลาดนิดเดียวก็ต้องแย่ กันขอเสนอตัวเป็นเพื่อนของแกคนหนึ่ง สิงโตยิ้มให้คู่ต่อสู้ของเขาและรู้สึกพอใจในท่วงทีอันองอาจสง่าผ่าเผยของขุนโจรมาก ไอ้เพื่อนยากแกเป็นใคร เสือดำตอบโดยไม่ต้องคิด กันชื่อพินเป็นชาวราชบุรี ขณะนี้กันกำลังจะเดินทางไปดงกระเรียง กันเป็นคนของเจ้านายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักสำรวจแร่ ก่อนที่สิงโตจะพูดอะไรกับเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบสามคนก็กรูเข้ามาในร้านอาหารเพราะมีราษฎรคนหนึ่งไปแจ้งให้ทราบว่าที่ร้านอาหารนี้มีการปะทะขึ้นอย่างดุเดือด เสือดำโล่งใจที่เขาไม่เคยเห็นหน้าเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนนี้และเชื่อว่าคงไม่มีใครรู้จักเขา นายสิบตำรวจตรีคนหนึ่งปราดเข้ามาหาจอมนักเลงแห่งกาญจนบุรีและถามอย่างเกรงใจ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือครับพี่สิงห์ สิงโตหัวเราะ <laughs> เปล่าน้องชายไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าวันเนี้ยผมกับเพื่อนร่ำสุรามากไปหน่อยก็เลยสัพยอกหยอกล้อกันขึ้นนะเราซ้อมมือกันเล่นนะครับ พลตำรวจอีกคนหนึ่งพูดเสริมขึ้น หน้าพี่สิงห์ถูกอะไรแตกอ่ะ จอมนักเลงหัวเราะกลบเกลื่อน <laughs> ผมสนุกมากไปหน่อยอ่ะก็เลยหกล้มกระแทกกับขอบเก้าอี้เข้าอ่ะไม่มีเรื่องอะไรหรอกนะน้องชาย ตำรวจทั้งสามคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่เมื่อไม่มีเหตุการณ์อะไรไม่มีโจทย์หรือเจ้าทุกข์เขาก็พากันเดินออกไปจากร้านอาหาร ขุนโจรถอนหายใจโล่งอกเขายิ้มให้กับสิงโตต่างฝ่ายต่างแสดงความเป็นมิตรต่อกันด้วยสายตา สิงโตยกโทษให้กันเถอะนะพี่ชาย กันหวังว่าแกคงจะสปอร์ตพอที่จะไม่ถือคุมแค้นกันในวันข้างหน้า จอมนักเลงพยักหน้าช้าๆเอ้ยกันรับรองนะพินกันพอใจแกมากแกเป็นคนจริงคนหนึ่ง กันขอเสนอตัวของกันเป็นเพื่อนที่ดีของแกตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่ว่ากันอยู่กาญจนบุรีต่อไปไม่ได้แล้วกันจะกลับไปอยู่ที่บ้านโป่งตำเดิม <laughs> แกทำให้กันมองหน้าใครเขาไม่ได้แม้แต่ลูกน้องตัวเอง ขุนโจรสั่นศีรษะ ขออย่าให้กันเป็นผู้ทำลายความสุขของแกเลยสิงโตอยู่ต่อไปเถอะเพื่อน การได้รับชัยชนะจากแกก็แต่ในทางฝีมือเท่านั้นส่วนจิตใจของแกกันรู้ดีว่าแกก็ใจเพชรเช่นเดียวกับกันนั่นแหละไปพี่ชายไปกินเหล้ากันเถอะกันมาเมืองกาญอย่างเงียบเหงาไม่รู้จักกับใครและไม่มีเพื่อนฝูงเลยนอกจากไอ้เชยเพื่อนเกลือของกัน เขาเรียกเชยเข้ามารู้จักกับจอมนักเลงแล้วพากันไปนั่งที่โต๊ะอาหารโต๊ะหนึ่ง เหตุการณ์ได้สงบลงแล้วนักบินเรียกสนุกสนานกันต่อไปและนักเลงสุราก็ดื่มและสวนเสเฮฮากันอย่างครื้นเครง พรกับหวดนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ทางโต๊ะขวามือสุดดีใจที่ลูกพี่ได้รับชัยชนะอย่างงดงาม คนสนิทของบุญมากได้ไปพบเสือดำที่บ้านพักนอกเขตเทศบาลนำจดหมายที่มีข้อความสั้นๆไปให้ขุนโจร ปรากฏความว่า บุญมากมีธุระสำคัญยิ่งขอเชิญให้เสือดำไปพบเขาที่บ้านก่อนพลบค่ำวันนี้ ดังนั้นในราว สิบหกนาฬิกาเขาก็พาเจ้าหวดสมุนเขาคนหนึ่งมุ่งตรงไปหาบุญมากเพื่อนผู้มีพระคุณต่อเขาทันที บ้านของบุญมากเงียบเหงาเมื่อเขาก้าวขึ้นมาบนเรือนเขาก็แลเห็นเจ้าของบ้านนั่งเคร่งขรึมอยู่ที่หน้าระเบียงเรือนตามลำพังมีขวดเหล้าตั้งอยู่บนเสื่อผืนเล็กและก็จานกับแกล้มอีกสองจาน บุญมากเพลนพรวดลุกขึ้นยืนเมื่อแลเห็นขุนโจรเพื่อนรักของเขา มาสิดำ กันกำลังรอพบแกอยู่ทีเดียว ขุนโจรยื่นมือให้เจ้าของบ้านจับแสดงความเป็นมิตรอันสนิทสนม ตั้งใจจะมาตั้งแต่บ่ายแล้วแต่เห็นว่ามันร้อนเหลือเกินเลยมาเย็นไปหน่อย ขุนโจรพูดยิ้มยิ้มมีธุระอะไรจะใช้กันหรือบุญมาก บุญมากจูงมือขุนโจรไปนั่งที่ระเบียงหน้าเรือนร้องตะโกนเรียกคนของเขาให้จัดโซดาและกับแกล้มมาเพิ่มโดยเร็ว เจ้าหวดถือโอกาสเลี่ยงเข้าไปในครัวทางด้านซ้ายของตัวเรือนเพราะคนของบุญมากหลายคนพากันจับกลุ่มในครัวนั้น แกมาก็ดีแล้วเสือดำ กันจะมาคับให้แกร่วมกินข้าวกับกันด้วย <laughs> ไม่ต้องบังคับกันหรอกนะบุญมากมาหาแกทีไรกันไม่เคยหิ้วท้องกลับไปเลย บ้าวันนี้เล่นตาขาวเชียวนะหลักฐานจริงไว้เพื่อนเรา บุญมากอมยิ้ม ดื่มเพื่อรับการปล้นของไอ้จอนยังไงอะ ไอ้จอน เสือดำครางเบาๆเขารู้ดีว่าจอนคือไอ้เสือจอนที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังในจังหวัดกาญจนบุรีนี้ แกหมายความว่าอย่างไรบุญมาก กันยังไม่เข้าใจอะไรที่แกพูดเช่นเนี้ย กันกำลังจะเล่าให้แกฟังเดี๋ยวนี้แหละเสือดำที่กันเชิญแกมาก็เพื่อจะบอกแกว่าบัดเนี้ยถึงเวลาแล้วที่กันจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเอาดื่มนี่หน่อยแล้วค่อยคุยกัน ขุนโจรยกแก้ววิสกี้โซดาขึ้นดื่มครึ่งแก้ววางแก้วลงบนพื้นและพยักหน้ากับเพื่อนร่วมสาบานของเสือมเหศวรซึ่งเป็นเพื่อนเกลอของเขาเช่นเดียวกัน กันกำลังเข้าใจว่าเสือจรมันคิดจะปล้นแกใช่ไหมบุญมาก ถูกแล้วเสือดำ เมื่อเช้านี้ไอ้จรใช้คนนำจดหมายมาให้กัน ขอเงินกัน สี่พัน บาทอ้างว่าจะนำไปชำระค่ากระสุนปืนซึ่งพ่อค้าของเถื่อนที่นครปฐมนำมาขายให้มัน เสือดำลืมตาพลุ แล้วแกว่ายังไงบุญมาก กันก็ได้ตอบปฏิเสธไปว่าเวลาเนี่ยเงินของกันกำลังขาดมือ จึงไม่อาจให้ความช่วยเหลือได้ คนของไอ้เสือจรได้ฝากคำพูดของไอ้จรไว้กับกันว่าถ้าเมื่อกันปฏิเสธไอ้จรก็คงจะมาพบด้วยตัวเองเพื่อพิสูจน์ความจริงว่ากันมีเงินพอที่จะให้มันหรือไม่ ใบหน้าของเสือดำเคร่งขรึมทันที พูดอย่างนี้ขู่กันสิวะ ไอ้จรมันจะวิเศษมาจากไหนกันเนี่ยบุญมากให้มันมาปล้นเลยกันรับมือมันเอง กันพร้อมแล้วที่จะตายแทนแกบุญมาก มันเป็นโอกาสอันดีงามที่กันจะได้ตอบแทนบุญของเพื่อนในคราวนี้ ไม่ต้องวิตกเป็นทุกข์บุญมาก กันจะลบลายเสือไอ้จรเอง บุญมากมีสีหน้าชุ่มชื่นขึ้นทันที ขอบใจแกมากไว้เสือดำไอ้จอนมีเจตนาจะลูบคมกันชัดๆแกไม่รู้เรื่องอะไรกันจะเล่าให้แกฟังแกคงจะแปลกใจถ้ากันจะบอกว่าหัวหน้าโจรคนสำคัญในจังหวัดนี้คือไอ้สิงโตที่ฉะปากกับแกในร้านเหล้าเมื่อคืนวันเสาร์นั่นแหละ ไอ้จอนและหัวหน้าพวกปล้นอีกหลายคนล้วนแต่เป็นบริวารของสิงโตทั้งนั้นแต่สิงโตอยู่หลังฉากเป็นผู้ออกทุนและออกอาวุธให้ มาปล้นใครได้สิงโตก็รับส่วนแบ่งอย่างงามทุกครั้งไป สิงโตกับกันน่ะกินเหลี่ยมกันมานานแล้วพวกมันกับกันต่างก็มีอิทธิพลในทางนักเลงพอๆกัน เมื่อวานเนี่ยกันพบสิงโตที่ตลาดกันได้พูดแสดงความเสียใจที่มันถูกไอ้หนุ่มแปลกหน้าก็คือแกน่ะลูบคมมันไอ้สิงโตหาว่ากันเยาะเย้ยวุฒวิจะเตะปากกันขึ้นแล้วอ่ะ พอเช้าวันนี้ไอ้จอนก็ใช้ไอ้คนนำจดหมายมาให้กัน เพื่อนรักกันสบายใจแล้วเมื่อแกรับปากกันว่าแกจะช่วยเหลือป้องกันทรัพย์สมบัติของกันและตัวกัน ขุนโจรยกแก้ววิสกี้ขึ้นดื่มอีกแล้วจุดบุหรี่สูบมวนหนึ่ง กันขอรับรองว่าตราบใดที่กันยังมีชีวิตอยู่ไอ้จอนจะลูบคมแกไม่ได้เป็นอันขาดกันยอมตายถ้าหากว่าไอ้จอนปล้นแกได้นะ เอาละแกจะได้เตรียมพร้อมรับมือไอ้จอนตั้งแต่บัดนี้ อ่าแกเล่าเรื่องไอ้จอนให้กันฟังสิมันเป็นคนที่ไหนอายุสักเท่าไหร่มีอิทธิพลใหญ่ยิ่งเพียงใดกันน่ะเพียงแต่ได้ยินชื่อมันเท่านั้น บุญมากว่า ไอ้จอนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับแกนั่นแหละเป็นคนท่าม่วงเพิ่งเป็นไอ้เสือได้สามสี่เดือนมานี่เองแต่เคยเป็นนักเลงหัวไม้และเมื่อก่อนก็เคยขับรถสองแถวแทงเพื่อนกรรมกรตายเพราะแย่งผู้โดยสารกันที่บ้านโป่ง หลังจากนั้นไอ้จอนก็ประกาศตัวเป็นเสือคุมสมัครพรรคพวกเข้าปล้นสามสี่ครั้งแล้วและทุกครั้งเจ้าทรัพย์ถูกฆ่าตายอย่างโหดร้ายเมียของเจ้าทรัพย์รายหนึ่งถูกฉุดคล้าไปข่มเหงน้ำใจในป่าจนต้องตายเพราะความทารุณ ตำรวจกำลังติดตามสังหารไอ้จอนอยู่กันกล้าพูดได้เต็มปากว่าอิทธิพลของไอ้สิงโตเกิดขึ้นได้ก็เพราะไอ้จอนเป็นสมุนแขนขวานั่นเองใครๆก็รู้กันทั้งนั้นว่าไอ้จอนเป็นลูกน้องของเจ้าสิงโตเสือดำนิ่งฟังด้วยความสนใจ ไอ้สิงโตร่ำรวยมากเชียวหรือบุญมาก แน่นอนเสือดำเขาลือกันว่าสิงโตมีเงินฝากแบงก์กรุงเทพอยู่หลายแสนเลยมันขึ้นล่องกรุงเทพเสมอตามปกติไอ้สิงโตทำนาบนหลังคนออกเงินให้เขากู้รับจำนองบ้านที่ดินไร่นา ถ้าอย่างนั้นไอ้สิงโตคงมีเงินสดติดอยู่กับบ้านไม่ต่ำกว่าแสนบาท คงจะเป็นอย่างนั้นน่ะ บุญมากเห็นพ้องด้วย ขุนโจรหัวเราะออกมา <laughs> ดีแล้วก็จะสังหารไอ้จอนก่อนแล้วกันก็จะปล้นไอ้สิงโตจะมันโกนหัวสักซีกหนึ่งเป็นยังไงว่าบุญมากมันจะได้เดินถนนไม่ได้ คราวนี้บุญมากหัวเราะออกมาดังๆ <laughs> แกนี่มันถนัดจับคนโกนหัวจังมเหศวรคนแรกที่ถูกแกกล้อนผมขณะที่แกกับมันยังเป็นคู่อาฆาตกันอยู่เมื่อเร็วๆนี้ก็ผู้บัญชาการเรือนจำสุพรรณบุรีก็ถูกโกนหัวอีกคนนึง แล้วเขาก็ขยับตัวเข้ามาชิดขุนโจร เสือดำ ในระหว่างสองสามวันนี้ก็ให้แกพรรคพวกของแกมานอนค้างอยู่ที่นี่เถอะกันเชื่อเหลือเกินว่าไอ้จอนต้องเข้าปล้นกันแน่แน่ ได้บุญมากไม่ขัดข้องเลยกันจะฟาดกับไอ้จอนเองกลัวว่ามันจะไม่เข้าปล้นเท่านั้น เอาแล้ววะถึงคราวแล้วที่กันจะประกาศตัวให้ชาวเมืองกาญรู้เสียทีว่าบัดนี้เจ้าพ่อแห่งสุพรรณบุรีได้เสด็จเข้ามาสิงสถิตในเมืองกาญนี้แล้ว พวกเสืออื่นๆมันจะได้สะดุ้งสะเทือนบ้าง แกจะบอกกันได้ไหมว่าไอ้จอนเวลานี้มันหลบซ่อนอยู่ที่ไหนกันอยากพบกับมันมาก กันรู้แต่เพียงว่ามันอยู่หลังวัดแห่งหนึ่งอะแต่ว่าจะเปลี่ยนคนของกันดูเหมือนจะรู้ที่อยู่ของมันดี ขณะนี้กันใช้มันไปซื้อของที่ตลาดประเดี๋ยวมันคงจะกลับมาหรอกเอ้าอีกแก้วเถอะว่าดำ ต่อจากนั้นขุนโจรกับบุญมากก็สนทนาและดื่มเหล้ากันอย่างเงียบเงียบขวัญและกำลังใจของบุญมากดีขึ้นมาก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเศษใกล้จะพลบค่ำแล้วขุนโจรก็ปรากฏตัวขึ้นในบริเวณวัดร้างแห่งหนึ่งทางทิศใต้ของตัวเมือง เขาเพิ่งมาจากบ้านของบุญมากเมื่อสักครู่นี้มากับเจ้าเปลี่ยนรูปร่างล่ำสันคนหนึ่งซึ่งเป็นคนใช้เก่าแก่ของบุญมากนั่นเอง เสือจรไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับเสือดำเลยดังนั้นเขาจึงชวนเปลี่ยนมาสืบบ้านพักของเสือจร ทั้งๆที่บุญมากกับเจ้าหวดได้พยายามคัดค้านเขาไว้แต่ก็ไม่สำเร็จ ออกจากบ้านบุญมากเขาพาเปลี่ยนกลับไปยังบ้านพักของเขาก่อนเพื่อนำ เอ็ม ทรี ก็บอกใหม่เอี่ยมของเขาติดตัวมาด้วย ซึ่งบัดนี้มันอยู่ในกระเป๋าเสื้อขนาดใหญ่ที่เขาถืออยู่ในมือแล้ว ทั้งสองหยุดยืนอยู่ข้างเจดีย์ร้างองค์หนึ่งอันเป็นที่ลับตาคนและไม่ใครจะมีใครสัญจรไปมา เสือดำกล่าวกับเปลี่ยนเบาๆน้องชายข้าจะรอคอยแกอยู่ที่นี่แกพยายามไปสืบหาบ้านอ้ายจรให้ได้และถ้าพบตัวมันก็บอกกับมันเถอะว่าเสือดำแห่งสุพรรณบุรีต้องการขอพบกับมันโดยเฉพาะ ขอให้มันออกมาพบข้าที่นี่เข้าใจไหมล่ะ ครับพี่ดำ คอยผมอยู่ที่นี่แหละครับ เออไปเถอะน้องชายอย่าเพิ่งพูดอะไรให้มากไปกว่าที่ข้าสั่งนะ คนใช้ของบุญมากรับคำแล้วก็เดินไปจากที่นั่นโดยเร็ว ขุนโจรเดินเตร่ไปมาเขาใช้เวลาว่างมองดูความงามขององค์เจดีย์เพลิดเพลินกับธรรมชาติอันรื่นรมและสงบเงียบในเขตวัด ซึ่งปรากฏว่ามีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ในวัดนี้เพียง สามถึงสี่ รูปเท่านั้น แล้วเสือดำก็ทรุดตัวนั่งพักผ่อนบนบันไดองค์เจดีย์นั้น เขาตกลงใจว่าเขาเสี่ยงภัยมาพบกับเสือจรก็ต้องการจะบอกให้เสือจรทราบว่าบุญมากเป็นเพื่อนร่วมชีวิตของเขา ถ้าหากว่าเสือจรปรารถนาจะเป็นมิตรกับเขาแล้วก็ขอให้เลิกล้มความคิดที่จะปล้นบุญมาก การเจรจาด้วยสันติวิธีเช่นนี้เสือดำคิดว่าเขาจะเป็นผลดีกว่าที่จะต้องปะทะกันให้เสียเลือดเสียเนื้อด้วยกันทั้งสองฝ่าย เสียงฝีเท้าใครคนหนึ่งวิ่งใกล้เข้ามาเสือดำรีบลุกขึ้นยืนเปลี่ยนวิ่งเลี้ยวมุมเจดีย์ก็หืดกระหอบเข้ามาหาเขา พี่ดำ ได้เรื่องแล้วครับ ขุนโจรขมวดคิ้วย่น อะไรเว้ยเปลี่ยน ไอ้จอนครับไอ้จอนกับสมุนหกคนของมันกำลังทำพิธีเซ่นไหว้ศาลเพียงตาในป่าช้า ผมเห็นเข้าก็รีบวิ่งกลับมาบอกพี่เลยมันคงเข้าปล้นนายผมคืนนี้แหละครับ เสือดำนิ่งอึ้งไปสักครู่เขาล้วงมือลงในกระเป๋าเสื้อหยิบ เอ็ม ทรี คู่มือของเขาขึ้นมาจัดแจงบรรจุกระสุนและยืดเหล็กพานท้ายออก ดีแล้วไอ้น้องชายถ้าอย่างนั้นข้าจะยิงไอ้จอนและพรรคพวกของมันทิ้งเสียก่อนที่มันจะเข้าปล้นเพื่อนรักของข้าไปเปลี่ยนพาข้าไปพบกับมันเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนถอนหายใจหนักและพูดอ้อมแอม เออพี่ดำพี่ดำคนเดียวเท่านั้นนะผมผมเองไม่มีปืน เสือดำหัวเราะลั่นยกมือตบบ่าคนใช้ของเพื่อน <laughs> ไอ้น้องชายเอ็งอย่าขี้ขลาดตาขาวนักเลยวะเอ็งรู้จักข้าดีแล้วไม่ใช่เหรอไปข้าจะยิงไอ้จอนกับพรรคพวกของมันให้เอ็งดูเสืออย่างไอ้จอนน่ะมันเสือปลาเว้ย เปลี่ยนยิ้มออกมาได้เขาพาขุนโจรออกไปจากองค์เจดีย์หักเดินตัดลัดตรงไปทางป่าช้าสักครู่ก็มาถึงป่าละเมาะแห่งหนึ่งจากทางด้านหลังของวัด เปลี่ยนพาเสือดำบุกเข้าไป ทั้งสองพยายามเดินบุกเข้าไปอย่างเงียบที่สุดจนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ราบแห่งหนึ่งเสือดำกับเปลี่ยนก็แลเห็นชายฉกรรจ์เจ็ดคนกำลังทำพิธีสาบานตัวต่อหน้าศาลเพียงตา ปืนยิงเร็วและดาบวางอยู่ข้างศาล เปลี่ยนกับเสือดำแอบอยู่เบื้องหลังพุ่มไม้ใบบังแล้วเปลี่ยนก็กระซิบกระซาบบอกขุนโจร ไอ้ไอ้ไอ้คนที่นั่งกลางสวมเสื้อกั๊กลงยันสีแดงนั่นแหละครับคือไอ้จอน เขาพยักหน้ารับทราบ น้องชายแกจะยิงเผาขนไอ้พวกเนี้ยแต่หากว่าแกขลาดกลัวตายแล้วก็ไปคอยกันที่เจดีย์องค์นั้นเถอะประเดี๋ยวกันจะตามออกไป เปลี่ยนรีบรับคำ ครับครับดีดีดีเป็นกันครับ พูดจบเขาก็เดินไปจากที่นั่นขุนโจรเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆเพราะขบขันในความขลาดของเจ้าเปลี่ยน ครั้นแล้วเขาก็ถือ เอ็ม ทรี คู่มือคลานคืบเข้าไปหาพวกโจรซึ่งอยู่ในพิธีของการปล้นจนกระทั่งเข้ามาระยะใกล้ชิด เสือดำคลานใกล้เข้ามาจนระยะกระชั้นชิดก็ได้ยินเสียงเสือจรพูดกับบริวารของเขาอย่างถนัด เราขอพรเทพพยดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้ว ข้าขอบอกพวกเจ้าว่าการปล้นบ้านไอ้บุญมากในคืนวันนี้จะเป็นการปล้นครั้งสำคัญยิ่งของข้า เพราะไอ้บุญมากเป็นนักเลงเต็มตัวอย่างไรเสียมันคงจะสู้พวกเราจนยิบตา ฉะนั้นคำสั่งของข้าก็คือเมื่อขึ้นเรือนไอ้บุญมากได้ต้องสังหารคนบนบ้านให้หมด ลูกเด็กเล็กแดงหรือคนแก่ก็อย่าไว้ชีวิตเป็นอันขาด ไอ้บุญมากมันเยาะเย้ยเหยียดหยามนายของเราและยังโอหังไม่ยอมจ่ายเงินให้เราตามที่ขอไป ฉะนั้นเราต้องปล้นและฆ่าให้เรียบดื่มเหล้าไว้พวกเราดื่มให้เพื่อโชคชัยของเราในวันนี้ ปล้นไอ้บุญมากแต่ข้าจะพาพวกเองหนีออกสุพรรณ แล้วที่นั่นเราอาจจะได้ปะทะกับไอ้เสือดำเจ้าของถิ่นกองโจรของเราจะต้องใหญ่ยิ่งที่สุดในไม่ช้านี้ เสือดำยก เอ็ม ทรี ขึ้นประทับและร้องตะโกนขึ้นดังๆไอ้จอน ชะตาของมึงถึงฆาตแล้ว พูดจบเขาก็เหนี่ยวไกทันที เสียง เอ็ม ทรี ดังสนั่นหวั่นไหวสมุนโจรของจรพังงะหงายตายคาที่จนกับพวกอีกสามคนเข้าใจว่าตำรวจมาล้อมจับก็ลุกขึ้นวิ่งหนีไปที่ศาลเพียงตาคว้าปืนยิงเร็วของตัวขึ้นมาพร้อมที่จะทำการต่อสู้แบบสุนัขจนตรอก ขุนโจรกระหน่ำปืนเข้าไปอย่างไม่ปราณีกระสุนนัดหนึ่งถูกหน้าผากเสือจรทะลุท้ายถอยเสือร้ายยกมือไขว่คว้าอากาศและล้มหวบลงข้างศาลเพียงตานั้นในเวลาไล่ๆกันกระสุนปืนของเสือดำก็สังหารบริวารของเสือจรสิ้นชีวิตอีกหนึ่งศพ เจ้าหนุ่มฉกรรจ์สองคนที่ยังมีชีวิตอยู่หมอบราบกับพื้นดินยกคาบายยิงมาทางเสือดำอย่างอุตลุด สมุนของเสือจรมองไม่เห็นเขาเมื่อเสือดำคลานมาทางซ้ายเปลี่ยนที่ยิงใหม่และปล่อยกระสุนออกไปอีกหนึ่งชุดสมุนทั้งสองของเสือจรก็สิ้นชีวิตนอนตายอยู่กับปืนของเขานั่นเองด้วยการยิงอันแม่นยำของขุนโจรผู้นี้ เจ็ดชีวิตนอนตายเรียงกันในท่าต่างๆเสือดำผุดลุกขึ้นเดินออกจากที่กำบังใบหน้าของเขายิ้มแย้มแจ่มใส เขาก้มลงคว้าทอมสันของเสือจรขึ้นสะพายบ่าข้างหนึ่งแล้วหยิบสเตนอีกกระบอกหนึ่งขึ้นสะพายบ่าอีกข้าง แมกกาซีนปืนหลายตับถูกเสือดำยึดไว้เก็บบรรจุกระเป๋าเสือจนเต็ม เหมือนกับไม่มีเหตุการณ์อะไรขุนโจรพาตัวเดินออกมาจากที่นั่นอย่างใจเย็นเขาไม่ได้สนใจในชัยชนะอันง่ายดายของเขาเลยเขาสนใจกับอาวุธปืนที่ยึดได้มากกว่าเพราะมันจะเป็นเขี้ยวเล็บของเขาต่อไป เสียงปืนยิงเร็วที่ดังระรัวเมื่อตอนใกล้ค่ำทำให้ประชาชนชาวกาญจนบุรีอกสั่นขวัญแขวนไปตามกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยอาวุธปืนครบครัน จากนั้นเสียงโจทย์ขานกันในเรื่องนี้ก็แพร่สะพัดไปทั่วกาญจนบุรีอย่างรวดเร็ว เสือจรกับสมุนโจรของเขาถูกยิงตายหมดขณะที่ทำพิธีปล้น ตำรวจสันนิษฐานว่าคงมีพวกโจรคณะใดคณะหนึ่งลอบสังหารเสือจรกับพรรคพวกแต่ไม่มีใครกล้ากล่าวขวัญถึงเจ้าพ่อสุพรรณบุรีเลย คืนวันนั้นเองเสือดำได้วางแผนการเข้าปล้นบ้านสิงโตไว้เรียบร้อยและโชคช่วยขุนโจรอีกตามเคยเพราะหลังจาก ยี่สิบนาฬิกาล่วงแล้วท้องฟ้าก็มืดครึ้มเต็มไปด้วยพยับฝนและในราว ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพระพิรุณก็เริ่มพลับ ขุนโจรปรากฏตัวขึ้นในเขตบ้านของจอมนักเลงผู้เป็นลูกพี่ของเสือจรแล้วมันเป็นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเศษบ้านของสิงโตเป็นเรือนชั้นเดียวแบบบังกะโลทันสมัย เพิ่งปลูกเสร็จเมื่อสองเดือนที่แล้วนี่เอง สิงโตอยู่บังกะโลหลังนี้ตามลำพังส่วนคนใช้ของเขาอีก สองถึงสาม คนอยู่ที่ห้องแถวชั้นเดียวทางสวนหลังบ้านห่างจากตัวเรือนเกือบหนึ่งร้อยเมตร แสงตะเกียงแบบสมัยใหม่ดวงหนึ่งส่องไสวอยู่ในห้องนอนของสิงโต เสือดำยืนสังเกตการอยู่ข้างเรือนนี้เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเขามากระเชยลูกน้องคนสนิทของเขาเพียงสองคนเท่านั้นและมีความมุ่งหมายที่จะปล้นเงียบ เชยเอ็งไปหาอะไรมาให้ข้ารองเท้าปีนขึ้นหน้าต่างห้องนั้นหน่อยเถอะวะ ขุนโจรพูดกับสมุนของเขาแผ่วเบาที่สุด ข้าคิดว่าห้องที่มีแสงไฟสว่างผิดปกตินั่นล่ะคือห้องนอนของสิงโต สมุนของเขารับคำเดินไปทางซ้ายมือด้วยความระมัดระวัง สักครู่หนึ่งเชยก็แบกบันไดไม้ไผ่อันหนึ่งยาวประมาณวาเศษเดินตรงเข้ามา เสือดำปลดทอมสันออกจากบ่าเดินนำหน้าเจ้าเชยตรงไปยังหน้าต่างห้องนอนของสิงโต เสียงฝนและเสียงลมดังอยู่ตลอดเวลา คนของจอมนักเลงหลับนอนกันหมดแล้ว เจ้าเชยนำบันไดไม้ไผ่พาดลงกับตัวเรือนปลายบันไดห่างจากหน้าต่างเพียงศอกเดียวเท่านั้น ปีนขึ้นไปเถอะพี่ดำ ขุนโจรส่งทอมสันให้สมุนของเขาเอาเอ็งเอาปืนนี่ไว้ถ้าข้ากระโดดเข้าไปในห้องได้แล้วเอ็งรีบปีนตามข้าขึ้นไป จำไว้ว่าถ้าข้าพลาดพลั้งเสียท่าไอ้สิงโตแล้วก็เอ็งจะต้องใช้ทอมสันกระบอกนี่สังหารไอ้สิงโตให้ได้ พูดจบขุนโจรก็ปีนขึ้นไปตามขั้นบันไดไม้ไผ่ด้วยความระมัดระวัง ในเวลาเดียวกันนั่นเองร่างอันสูงใหญ่ของสิงโตกำลังยืนอยู่หน้าตู้นิรภัยใบใหญ่เขาเพิ่งเสร็จจากการคิดบัญชีลูกหนี้เมื่อครู่นี้และนำเอกสารของลูกหนี้เข้าไปเก็บไว้ในเซฟตามเดิม แล้วสิงโตก็ถือโอกาสตรวจข้าวของอันมีค่าต่างๆในตู้นิรภัยนี้ ธนบัตรราคาต่างๆวางกองรองซ้อนกันเป็นระเบียบเรียบร้อยในกล่องกระดาษทางขวามือคือเครื่องเพชรและทองรูปพรรณซึ่งเป็นสมบัติของเขาที่รับส่วนแบ่งจากลูกน้องที่ปล้นมาได้ สิงโตได้สร้างความเป็นปึกแผ่นด้วยอาชีพทุจริตและทุกวิถีทางที่จะก่อให้เกิดรายได้แก่เขา ร่างของเสือดำค่อยๆก้าวข้ามหน้าต่างเข้ามาเงาวูบที่เกิดขึ้นทำให้สิงโตหันขวับมาทางขุนโจรทันที สิงโตใจหายว่าเมื่อเห็นปืนพกรีวอลเวอร์ทั้งสองกระบอกในมือเสือดำ จ้องหมายระดับหน้าอกของเขาสิงโตจำเสือดำได้ดี พิมพ์ เสือดำพยักหน้าแล้วหัวเราะทรุดตัวนั่งบนเท้าแขนเก้าอี้ตัวหนึ่ง ในเวลาไล่ๆกันเจ้าเชยก็ปีนหน้าต่างเข้ามา พยายามวางท่าทางให้ภาคภูมิเหมือนลูกพี่ของเขา จ้องทอมสันมาที่ร่างของสิงโต ไม่ต้องตกใจสิงโต กันมาเพียงสองคนเท่านั้น แล้วกันน่ะก็ต้องขอโทษแกที่กันเข้ามาในลักษณะเช่นนี้ สิงโตหน้าซีดเผือด แกเป็นใครพิน และแกต้องการอะไรจากกัน ขุนโจรเก็บปืนพกใส่กระเป๋า ลุกขึ้นเดินเข้ามายืนเผชิญหน้ากับจอมนักเลงอย่างองอาจ ทำใจดีๆไว้สิงโต กันยินดีจะบอกให้แกทราบว่า กันคือระพินหรือเสือดำนั่นเอง